สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ puzzle นะครับใน map Simulanka นะทุกคนนะ หรือว่าเกาะแอปเปิลในเวอร์ชัน 4.8 กันนะครับ เริ่มจากตัวกบกระโดดก่อนเลยนะ กบกระโดดนะครับ มันจะมีเชือกอยู่ติดตูดมันนะครับ โดยการที่เราไปยืนตรงตูดกบนะครับ แล้วก็กดปุ่ม skill พิเศษ มันจะเป็นการดึงเชือกนะทุกคนนะ แล้วเวลาเราเดินห่างออกมานะครับ หรือเดินหมุนไปด้านข้าง มันก็จะเป็นการเล็งนะครับ ว่าจะให้ตัวกบกระโดดไปได้ไกลถึงขนาดไหนเนาะ เสร็จแล้วเราจะกดปุ่มปล่อยเชือกนะครับ ก็คือปุ่มโจมตีนะ มันก็จะทำให้กบเนี่ยกระโดดนะครับ ไปยังตำแหน่งที่เราเล็งไว้นะครับ ส่วนกบที่นั่งอยู่บนดอกไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมวาล์วปิดเปิดน้ำพุนะ ก็จะเป็นควบคุมการยกระดับของตัวใบบัวนั่นเองทุกคนว่าจะสูงหรือต่ำนะครับ อันนี้เราแค่เข้าไปใกล้ๆแล้วก็กดสำรวจเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นการสั่งปิดเปิดวาล์วน้ำพุแล้วนะครับ โดยที่ puzzle มันก็คือให้เรานำกบนะครับ ไปให้ถึงเป้าหมายเนาะเป็นหลักนะครับ ส่วนมันจะมีอีกอันนึงคือเป็นการวิ่งแข่งแล้วกันนะทุกคนนะกระโดดแข่งก็ใครเข้าเส้นชัยก่อนคนนั้นชนะนะครับ แล้วก็สามารถดึงนะครับไอตัวเชือกอะให้มันห่างสุดได้เลยนะครับ ถ้ามันเกินระยะที่สามารถดึงเชือกได้นะครับ เชือกมันก็จะหลุดแล้วมันก็จะกระเด้งนะครับ กบมันก็จะโดดไปนะครับ แบบระยะที่ไกลที่สุดนั่นเองเนาะ ส่วนตัวกบนักดนตรีนะครับ อันนี้ให้เราดูจังหวะทุกคน เราก็ดูแล้วก็กดตามให้ตรงจังหวะนะครับ ก็คือเร็วช้าก็นับไปตามที่กบที่มันนั่งเรียงกันนะครับ พอแล้วมันจะมีอีกเฟสหนึ่งก็คือเฟสเขาเรียกว่าเฟสเลียนแบบนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหนูหรือมีอะไรบางอย่างนะครับ มากระโดดให้เราดูเนาะ ซึ่งเราก็จะต้องกระโดดให้ได้ตามจังหวะของเขานะทุกคนนะ พยายามดูของเราอยู่ตัวที่ 4 ตลอดนะครับเราจะอยู่ที่ตัวสุดท้ายตลอด เพราะฉะนั้นเราก็กระโดดให้ตรงตามจังหวะที่ตัวสุดท้ายมันกระโดดนะครับ ด้วยการกดปุ่มสำรวจนะทุกคนนะ กดปุ่มสำรวจมันจะทำให้กบตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราควบคุมอยู่เนี่ยมันกระโดดนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นกระรอกนะทุกคนนะ กระรอกนะครับ มันจะพุ่งเป็นมุมโค้งนะ เราเข้าไปแล้วเรากดปุ่มดึงเชือกมันนะมันจะบินนะครับ แล้วมันจะบินเป็นมุมโค้งนะครับ เราก็พยายามเล็งๆนะครับ จะให้มันบินไปตรงไหนเราก็เล็งๆเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มปล่อยกระรอกบินนะครับ มันก็จะบินเข้าไปนะครับ โดยที่ถ้าหากเราให้กระรอกบินน่ะบินไปชนตัวลูกบอลนะครับ สีเหลืองนะ มันก็จะไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วกระรอกก็จะสามารถดึงมันกลับมาเป็นเส้นตรงได้นะครับ แต่ถ้าเรายิงเข้าไปแล้วมันไม่โดนลูกบอลนะ มันก็จะพุ่งกลับมาเป็นเส้นตรงเลยทันทีนะครับ หน้าที่หลักคือเราก็ต้องพุ่งลอดไปนะครับ ให้มันลอดห่วงให้ครบทุกอันนั่นเองนะ ซึ่งมันก็จะมีตัวดอกไม้อยู่นะครับ ตัวดอกไม้เนี่ยจะเป็นตัว ปล่อยลมพายุนะครับก็คือเราก็เอากระรอกนะครับบินไปชนดอกไม้จะทำให้ตัวดอกไม้เนี่ยมันกลายเป็นพัดลมนะครับแล้วก็จะสร้างกระแสลมนะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ลอยอยู่แล้วถูกมันพัดเนี่ยมันก็จะลอยไปอยู่ด้านปลายของมันนะครับซึ่งถ้าหากเราเอากระรอกบินเข้าไปแล้วไปชนกับกระแสลมอ่ะกระรอกมันก็จะลอยค้างอยู่ตรงปลายของกระแสลมได้นะครับอีกอันนึงนะครับก็คือตัวอูฐนะทุกคนนะตัว อูฐหรือว่าตัวอัปปาก้าหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราดึงห่างมันนะครับมันจะยืดคอ <laughs> หน้าที่ของเราคือหมุนไปหมุนมาแล้วก็ไปกดเก็บส้มนะครับทุกคนครับ ซึ่งการดึงระยะเนี่ยจะดึงใกล้ดึงไกลเนี่ยมันจะทำให้ระยะการเก็บส้มนะครับของมันเนี่ยใกล้ไกลนั่นเองทุกคนถ้าระยะมันได้มันจะเก็บมาได้เลยนะหน้าที่ของเราก็คือเก็บผลไม้แล้วก็เอาไปใส่ในถังในเป้าหมายอะไรของมันนะครับแล้วแต่ puzzle เนาะ ส่วนตัวท่อนะครับทุกคนครับตัวท่ออันนี้ก็หมุนนะครับให้มันเชื่อมต่อกันแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วนะครับเวลาเราปล่อยมามันจะมีหยดน้ำนะครับไหลแล้วค่อยๆไหลๆมามันจะมีบางอันที่เราจะต้องมายืนรอนะครับให้น้ำมันผ่านไปก่อนแล้วก็รีบหมุนมันนะครับแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อให้มันสามารถไปต่อได้นะต่อมานะครับมันก็จะเป็นอีก map หนึ่งเนาะอันนี้เป็น map เลโก้นะครับมันก็จะมีตัวของเขาเรียกว่าลานนะครับไขลานนะอันนี้หน้าที่คือเราก็ไปยืนตีมันครับถ้าเราตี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 ตัวลานนี้มันก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ทำงานนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีเสานะทุกคนนะลักษณะเสาพวกนี้เราสามารถขึงเชือกได้นะครับด้วยการกดปุ่ม skill พิเศษแล้วก็ไปยืนเล็งๆครับว่าเราจะขึงเชือกมาทางไหนเนาะ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการกั้นไม่ให้พวกเลโก้พวกนี้มันเดินไปได้นะครับเสร็จแล้ว เราก็ไปหมุนลานนะครับการหมุนลานเนี่ยจะทำให้เวลามันย้อนกลับนะครับไหลย้อนกลับได้ <laughs> อันนี้คือความพิเศษของ map ที่2นะครับสามารถย้อนเวลาได้แล้วเราก็พยายามจัดสถานที่หรืออะไรให้เรียบร้อยนะครับตาม puzzle ถ้ามันเดินไปตามปกติได้มันก็จะผ่านนะครับส่วนเสานะครับที่เราขึงเชือกไว้นะครับบางอันมันสามารถใช้ไต่ข้ามไปได้นะทุกคนนะด้วยการมากดสำรวจนะครับ ได้เวทมนต์บินร่อนเนี่ยมันก็จะ ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งได้นั่นเองทุกคนส่วนปุ่มรูปฝาผนังนะครับอันนี้คือเราพยายามให้ตัวมันเหยียบตามปุ่มทุกคนอย่างเช่นบนฝาผนังอันนี้นะครับเป็นสีแดงแล้วก็สีฟ้าฟ้านะครับเราก็พยายามหมุนไขลานตามลำดับนี่แหละทุกคน ให้มันเหยียบเป็นสีแดงแล้วก็สีฟ้าฟ้านะครับเรียงลำดับกันให้ถูกต้องตามบนผนังแค่นั้นเองนะครับก็จะเป็นการเปิด puzzle นะครับ ใน map สุดท้ายนะครับจะเป็นการหยิบเลโก้แล้วก็เอาไปวางนะครับตามจุดก็คือเป็นการต่อเลโก้นั่นแหละนะครับง่ายๆเลยนะ โดยที่ปกติแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะมีแบบ reference ให้ว่าให้ต่อแบบไหนนะครับหรือบางตัวมันก็จะบอกว่าให้ต่อสูงกว่าอันนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามทำ วางแล้วให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วกันนะครับส่วนอันนี้นะครับทุกคนครับมันจะเป็นคบไฟนะทุกคนนะบล็อกเลโก้สีแดงนะครับถ้ามาวางบนแท่งมันจะคล้ายๆกับเป็นแท่งไม้ขีดไฟเราจะสามารถเอาไฟจุดได้นะครับมันก็จะทำหน้าที่เหมือนกับตัวคบไฟเลยนะครับเป็น puzzle คบไฟเนาะซึ่งเวลาเราจุดไฟไปแล้วนะครับพอมันไหม้เสร็จมันจะกลายนะครับจากสีแดงกลายเป็นสีดำด้วยนะครับไอตัวสีดำเนี่ยเราก็สามารถเอาไปต่อใน puzzle ที่มันต้องวางสีดำได้อีกนะครับตัวดอกไม้นะครับตัวดอกไม้ถ้าเราไปตีมันมันจะปล่อยลมพายุขึ้นมาทำให้เราสามารถกระโดดบินได้นะครับตัวดอกไม้นี่เป็นตัวดอกไม้ใช้ปล่อยลมนะ ไว้ใช้บินข้ามไปข้ามมานะครับ ส่วนตัวกล่องแทมโบลีนนะอันนี้จะเป็นด่านที่ยากที่สุดสำหรับคนเล่นมือถือในความรู้สึกพี่นะครับก็คือมันต้องเหยียบแล้วให้มันกระเด้งกระเด้งไปนะทุกคนนะเป็นแทมโบลีนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราค่อยๆล่อนลงไปเหยียบแล้วค่อยกดกระโดดก็ได้นะครับเพราะเกมนี้เวลาเหยียบเฉยๆแล้วเวลากดกระโดดบนแทมโบลีนมันจะเด้งสูงมากแล้วเราก็บินไปค่อยๆบินไปแบบนี้ก็ได้นะครับ บางอันนะครับเวลาเราเหยียบนะครับมันจะหมุนกล่องที่อยู่รอบๆได้ด้วยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามหมุนนะครับให้มันหงายขึ้นมาให้ดีก่อนที่เราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับก็คือกระโดดซ้ำอยู่ที่เดิมหลายๆรอบก่อนนะครับให้มันหมุนให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปนะส่วนอันนี้นะครับมันจะเป็นระเบิดทุกคนมันเป็นบล็อกระเบิดนะครับซึ่งมันจะอยู่กับตุ่นนะทุกคนนะ วิธีการคือเรากดปุ่มพิเศษเนี่ยหยิบมานะครับแต่ว่าตอนเอาไปใส่อ่ะเราต้องกดปุ่มพิเศษนะครับกดค้างนะครับเพื่อเป็นการเล็งทุกคนเราไม่สามารถเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วไปแปะได้นะครับอันเนี้ย มันไม่รู้ทำไมมันล็อกไว้นะครับเราจะไต่ไต่ไต่ขึ้นไปแล้วไปแปะมันไม่ได้นะครับเราต้องใช้วิธีการเล็งจากระยะไกลเพื่อเอาไปแปะนะครับก็คือกดปุ่ม skill พิเศษค้างไว้นะครับมันก็จะเล็งแล้วก็จะเอาไปวางไว้ไกลๆแบบนี้ ถ้าเป็นใน PC มันจะเป็นปุ่มคลิกซ้ายค้างนะครับถ้าเป็นในมือถือมันก็คงจะเป็นรูปไอคอนขึ้นมาเลยเนาะ มันก็กดปุ่มนั้นแหละปุ่มวางระเบิดนะครับกดค้างไว้เพื่อเล็งแล้วก็วางนะครับมันก็จะระเบิดบึ้มแล้วก็เจาะเป็นทางไปได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ